จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วงนี้ใบมะขามร่วงเต็มเลยนะยายพินฝาดเก็บไว้เต็มเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย เอาไปใช้เลยได้ไหมไม่ได้จ้ะ ใช้ใบมะขามล้วนๆได้ไหมไม่ได้จ้ะ แล้วทำยังไงตามไปดูมาเดี๋ยวยายพินพาไปดูเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหมเยอะๆแบบนี้นะทำยังไงอะเหรอ ดีมายายพินฝาดใส่เข่งใส่เข่งไว้นะเนี่ยฝาดกองไว้จ้ะ เพื่อนๆพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอา นี่จ้ะ ฝาดไว้อย่างเงี้ยน่ะ หมักไว้เดือนสองเดือนน่ะฝนตกมั่งฟ้าร้องมั่งอะไรมั่งเขาก็จะเปื่อยผุไปเองผุอย่างนี้แล้วใช้ได้ไหมไม่ได้จ้ะไม่ได้ไม่ได้จ้ะไม่ได้เด็ดขาดจ้า ไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะ พาไปดูจ้ะ นี่จ้ะที่ยายพินเก็บมานะ เดี๋ยวเจ้าหาว่าไม่ใช่ยายพินนี่จ้ะ เหนื่อยมาก ไป ที่ยายพินฝาดมาอยู่ตรงนี้จ้ะ พามาดู ยังไม่เลิกงานนะเนี่ย สูตรดิน นี่เนี่ยไม้โบราณอะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ อันนี้คือยาฆ่าแมลงตั้งแต่สมัยไรแดงลงนะ ว้ายแก ทำขาดอีกแล้วแกนี่มือแกไปละลานต้นไม้โดนไปทั่วเนาะยายพินเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวพามาดูนะ นี่จ้ะ อันนี้คือใบก้ามปูกับใบมะขามนะยายพินใส่อย่างละพอๆกันเลย ใบก้ามปูใบ มะม่วงใบ หูกระจงทุกใบอ่ะจ้ะใส่ไปเลยเนี่ยอันนี้ใบมะขามที่ยายพินฝาด เห็นไหมอันนี้แยกหน่อไว้ยังไม่ได้รดน้ำเนาะ อันนี้ช้างขาวเงินแสนนะอากาศร้อนจัดรดน้ำเยอะเขาก็เลยเน่าหมดเลย100,000จ้ะเนี่ย แม่150,000เนี่ยเห็นไหม ยายพินฝาดไปใส่เข่งไว้อย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้จ้ะ เห็นไหมถ้าเราใช้เขาเฉยๆอะใบมะขามมีกรดเยอะจ้ะจะทำให้เน่าเนาะ และอันนี้คือดินเก่านะ เนี่ย ยายพินก็จะใช้ส่วนละเท่าๆกันน่ะประมาณการพอๆกันน่ะสูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้ว่าใส่อะไรลงไปมั่งเนาะสูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้อันนี้ดินเก่าๆจ้ะ ถ้าเป็นบอนที่อยู่ในตู้คือว่าเราไม่ต้องผสมอะไรเลยจ้ะไม่ต้องผสมดินผสมอะไรก็ได้จ้ะ แต่นี้บอนอยู่ข้างนอกเนาะถ้าไม่ผสมดินแล้วมันจะแห้งจ้ะมันจะแห้ง มันจะแห้งดินมันจะแห้งพอรดน้ำไปเทกรกอย่างนี้ไม่ได้นะ น้ำจะออกหมดเลยนะ เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเจ๊พินก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยอันนี้คือใบกำปู และอันนี้ราดน้ำหมักไว้เมื่อวานเนี้ย น้ำหมักก็มีอะไรล่ะก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมีน้ำกล้วยหมักอะแล้วก็ น้ำยาเร่งรากผสมกันเข้าไว้ ไม่มีอะไรละยายพินไม่ถามมีอะไรยายพินยายพินไม่มีอะไรละเงินยังไม่มีเลยตอนเนี้ย นางฉาน ยายพินก็เปลี่ยนดินนะใช้ดินอันนี้ทางนั้นจ้ะ งามบึ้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 มต้นไม้ที่ยายพินงามๆมีคนถามว่าทำไมสีสดๆอ่ะไม่ได้ใช้อะไรนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋ามาดูในบ้านยายพินได้เลยจ้ะไม่มีปุ๋ยจะไม่มีปุ๋ย เนี่ยก็ใช้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีขี้วัว มีขี้วัวบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะว่าบ้านยายพินใช้ขี้วัวด้วยแล้วเดี๋ยวให้ดูเจ้าจากอะไรวะ อันเนี้ยเนี่ยดูของยายพินเนี่ย วาย เห็นปะ กระบี่ในร้อยยายพินเนี่ยดูสีนะ สีบอลสวยมากจ้ะสวยมาก สวยจริงๆ ยายพินจะบอกเลยบอนสีสันสวยงามมาก แค่ใช้แค่นี้แหละจ้ะใบมะขามใบกำปูและใบไม้ทุกชนิดแต่ยายพินใช้ใบไม้ทุกชนิดนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าใจกันอยู่เนาะแล้ววันนี้มันเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ไม่รู้มีแต่คนตามหาพระนครยายพินก็ขายกินไปหมดแล้วพระนครนี่ไอ้นี่นะเนี่ย แหลมทองนะนอกตู้นะเนี่ยวางอยู่อย่างเงี้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อากาศร้อนจะทำให้บอนสีสันสวยงามจ้ะและยิ่งใส่ใบมะขามยิ่งกัดสวยมาก เนี่ย ยายพินสามารถฟั่มให้เพื่อนๆดูได้เลยว่าบอนยายพินไม่มีปุ๋ยไม่มีปุ๋ยละลายช้าไม่มีปุ๋ยเม็ดอะไรฮอร์โมนอะไรเร่งเลยจ้ะ เดี๋ยวจะบอกโอ้ยกาตาก้าอยู่ตรงนี้อีตรงนี้คือฉีดตั้งแต่สมัยเป็นไรแดงจ้ะแล้วยายพินก็ยังไม่ได้ฉีดใหม่นะจ๊ะ อันนี้เรื่องจริงจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้ผสมเกสรบอนไว้ก็ไม่ติดนะ อากาศมันร้อนจัดเพราะว่ายายพินไม่มีตู้ไม่มีอะไรกับเขาเนาะมีก็ใส่บอนเล็กๆน้อยๆจ้ะ ตู้ก็ขาด เอากระสอบไส้ในปุ๋ยมาซ่อมแซมไว้นะ ซ่อมแซม ให้ดูไอ้นี่เฉยๆหนุมานไอ้ทศกัณฐ์เนี่ย สีชมพูชมพูพ่อแม่แม่จ๋าดูนะ หลังจากที่หัวเขายุบไปยายพินก็เลยเอามาไว้อย่างเงี้ย แล้วดูแดดนะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือตอนกลางวันแดดจะลงนี่เต็ม 100% เต็มเลยนะ ถ้าบ่ายๆตะวันก็จะอ้อมต้นมะขามหน่อยแต่มะขามก็ไม่ค่อยจะมีใบแล้วนะ บอนสีสามารถอยู่ได้จ้ะ และสีสันสดใสด้วยเนี่ย สีสันสดใสมากมากมากเลย อันนี้ใบแดงลงอีกแล้วละแกนะฮะ ฮกหลงเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวถอนหัวดูสิถ้ารากดำแสดงว่า บอนไม่สมบูรณ์นั่นไงอะไรมันกินหัวแน่เลยตัวแมลงเนี่ย เห็นไหม น่าจะมีตัวแมลงกินหัว บอนอ่ะถ้ารากไม่มีดำๆอย่างเงี้ยแสดงว่ามีตัวแมลงเพราะยายพินไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยบางคนเขาบอกว่าให้ใส่ยาลงไปอันนี้ตัวยายพินน่ะไม่ค่อยดีเนาะเป็นโรคเป็นอะไรชอบล้วงแคะแกะเกาไงยายพินก็เลยไม่ใช้ยา กลัวว่าถ้าเราใช้ยาแล้วเวลาเราล้วงไปโดนสารเคมีแล้วจะไม่ดีจ้ะ อีกทางหนึ่งคนนี้เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ละ เอาน้ำละลายขี้เถ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าบอกมาเอาน้ำละลายขี้เถ้าแล้วราด เนี่ยเห็นไหมเนี่ย พออากาศมันร้อนนะพอเราลดน้ำมากมันก็เน่าแบบนี้เนี่ย พอเราลดน้ำน้อยก็แห้งเพื่อนๆได้ยินเสียงอีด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 ไม่ใช่หนูนะนกจ้ะ นกตัวเล็กๆมันมาสองตัวมันจะมานอนบนต้นเชอรี่มันไม่มีรังจ้ะ แถวบ้านยายพินเขาเรียกนกอะไรนะนกกระแตไอ้นกปั้นจี่ มันจะไม่มีรังแต่มันมากันสองตัวพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมมันก็จะมาเกาะล้อกันจุกจิกจุกจิกจุกจิกมันคงจะปรึกษากันว่า ตาตาค่ำนี้เรานอนบ้านยายพินแหละเนาะ ไอ้ยายก็บอกเออเออเออบ้านนี้แหละมีลูกเชอรี่มีผลไม้กินท่าทางเจ้าของจะใจดีนะ นกบ้านนี้ไม่นกสองตัวสามตัวนกพันนี้เขาจะไม่ทำรังจ้ะเขาจะมานอนทุกวันเลยเย็นๆน่ะ นั่นแหละนั่นแหละเอา คงจะปรึกษากันแล้วแหละบ้านนี้ใจดีจ้ะอยู่เฮ้อะอยู่เฮ้อะเจ้าของใจดีเขาไม่จับแกแกงหรอก เออเออเออข้าก็ว่างั้นเนี่ยยะตา เห็นไหม เดี๋ยวยายพินต้องไปเอาน้ำละลายขี้เถ้ามาราดก่อน ผสมให้มันไอ้นี่มันไม่เน่า เดี๋ยวก็จะไปกวาดใบมะขามต่อเนาะ นี่ยายพินบอกมาเพื่อบางคนบอกว่าโห เขารู้กันมานานแล้วแต่บางคนไม่รู้เห็นเขาบอกว่าโหใส่ใบมะขามดีใส่ใบมะขามดีต้องใส่เยอะๆไม่ใช่นะจ๊ะ เนี่ยยายพินก็ฝาดจ้ะแต่กวักมะขามยายพินเก็บทิ้งนะมันเปรี้ยวเกินนะ กวักมะขามเก็บทิ้งแต่ใบไม้ใบอะไรไม่เก็บจ้ะ อันนี้ก็ เสน่ห์จันทร์บุษราคำเขาบอกเอามาตากแดดแล้วมันจะเหลือง ได้ผลจ้ะเหลืองจริงจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นไหม เหลืองแล้ว แต่เหลืองจะตายนะไม่ได้เหลืองให้สีเหลืองนะ นี่จ้ะ มาแล้วมาแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว ยังไงเดี๋ยวยายพินขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะเฮ้ยอันนี้เหมือนเหลืองไอ้นี่เลยนะเนี่ยเหมือนเหลืองกัดสีเลยนะ เห็นไหม โอ้ อาจจะได้ผลอาจจะได้ผล แต่ไอ้นี่เขายังเหลืองอยู่นะก้านเขายังเคลือบเหลืองเคลือบชมพูอยู่นะ อ่ะไปเดี๋ยวจบคลิปก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าบ้าอีก